เตรียมตัวกลิ้งบอลเอ็นหลังแล้วค้างหลังไว้อย่างนั้นฮานะถูกต้องอ่ะจูลี่เร็ว ค้างหลังไว้นะ1 2 3เงยหน้าจับบอลเงยหน้าจับบอลเยี่ยมดีมากครั้งที่2จูลี่ทำดีแล้วส่วนฮานะไม่ต้องก้มลงไปอีกค้างไว้แบบนั้น1 2 3พอจับไม่ได้ก็ไม่ได้พร้อมกันเลยเอาไหม หนูไม่ฟังคุณครูหนูจะรับไม่ได้ปล่อยจับแค่นั้นลูกไม่ต้องก้มหนูจะก้มลงทำไม ไม่ก้ม แบบนี้ค้างไว้แบบนี้รับให้ได้ก่อนลองสร้างปล่อยจับ เห็นไหมแค่นั้นแหละอีกครั้งหนึ่ง สวยงาม ไวกว่านี้ ต้องประมาณนี้ก่อนเอาวางไว้หลังหัว1 2 3เงยหน้า เงยหน้า1 2 3จับนั่นแหละจับหนูจะก้มทำไมไม่ต้องก้มอีกทีนึง อ่ะ เอาบอลไว้หลังคอแค่นี้โอเค เต็มตัว1 2 3จับดีนั่นแหละแค่นั้นแหละค่ะอ่ะไปพักได้
วิดีโอนี้ไม่ลบเหรอ
ทำ3ครั้งค่ะเต็มตัวมองบอลแขนเหยียดตรง1 2 3เบ้ายืดจับ อย่าเอาบอลมาโดนหน้านั่งลงครั้งที่2มองบอล รอฟังคำสั่งอย่าเบ้าบอลไปด้านหน้าให้เบ้าอยู่แบบที่ นี่ครับ ให้มันตรงๆลงมาตรงๆตรงนี้นะเต็มตัวตามองตรงแขนตรงมองบอล1 2 3ทุ่มยืนรับ2ครั้งอีกครั้งหนึ่ง เต็มตัวมองบอลแขนตรง1 2 3ทุ่มยืนรับสุดยอดแบบนั้น จับบอล2มือ ย่อ เบา3ครั้งเริ่ม เท้าอย่าขยับครั้งที่2เริ่ม ไม่ได้ทั้ง2ครั้งเลยเอามารีบเก็บบอลรีบเก็บบอล รีบเก็บบอลแล้วมานั่งที่เดิมมายืนที่เดิม
ให้อยู่ตรงกลาง
เร็วๆหนึ่งต่อไปนี้ถ้าบอลหลุดมือครูดิวนับ3ถ้าใครไม่ยืนที่เดิมจะโดนลงโทษ เริ่มตั้งแต่ครั้งนี้เป็นต้นไปจูดี้ขยับออกมาอีกนิดนึง เต็มตัวเบา3ครั้ง2มือย่อ1 2 3จับดีขยับน้อยที่ขยับให้ได้น้อยที่สุดหรือไม่ขยับเลยครั้งที่2เต็มตัว เต็มตัว ย่อ1 2 3 1 2 2.1 2.2ดีมากมายืนประจำที่ครั้งที่3จับบอล2มือมองบอลย่อเบา1 2 3จับ 1 2 3จับบอลสองมือย่อเบ้า1 2 3สองมือค่ะไม่ใช่มือเดียวจับบอลสองมือ มีสมาธิมองบอลย่อ1 2 3จับ1 2 2.1 2.2 2.3จับบอลสองมือ มองบอลย่อ เริ่ม1 2 3จับ แค่นั้นนะหนูไม่ต้องขยับอย่าขยับโดยไม่จำเป็น อีกครั้งหนึ่งนะคะขออีกครั้งหนึ่งเต็มตัว1 2 3เริ่ม1 2 3จับ